เอาแล้วบ่เมีย
โอ้
เฮาไข่ไว้หลายบอนแม่ บ่ได้เอาแบบว่าอันนั้นนะ
มันปะสองสามคนเหรอ
เดี๋ยวท่านเอานี่ซื้อ
เอาปะเอาปะนะแต่ว่าบ่ทันมีต้นต้น
ผู้สาวหายน้ำเป็นแถวอยู่
นะใครแบบมันบอลมันบอล
อาสิเอาบ่ดีต้น
ผู้มัก
เขาผู้มักเฮาแล้วบัดนี้
สบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดีเด้อเบิดสุขทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ กมาพบพ้อกับบ่าว
อ่ะ
Khamseng บ้านนาพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ ได้เข้ามาปากเซ่เนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งในคลิปน้องรัดก็ได้พี่น้องเนาะตอนเดินทางเข้ามาพี่น้อง แต่ตอนนี้เขามาฮอดเซ่เนาะก็คือพาแม่เข้ามาปากเซ่พี่น้องมาเที่ยว
สบายดีพี่น้องแต่ละคนละคน
มาเที่ยว มา มาเรียนแพทย์ซั่นๆเนาะ
อืมโอ้รถจะมาไล่คันจังเหรอ
รถบักสุกนำ
เออ วันนี้นอนอยู่นี่บ่
สิบ่มา นอนกันอันนี้นะ
มาหอดแล้วบัดนี้
บ่ว่าทีมงานอยู่เพื่อนหรือบ่เนาะ ไป เราจะได้
ไปไป
เราจะมาเอาเครื่องลงไปก่อนเนาะไป
อืม พอเขาว่าให้จะลง
ใช่ว่าจะไปกินเขามาใช่
กินอยู่เพื่อนนี่แหละ
กินอยู่เพื่อนนี่แล้วอ่ะ
ไปพี่น้อง แม่เปิดได้บ่ มาหอดเลยพี่น้อง อยู่อยู่เนาะคำไหวคำซีอยู่อยู่ ดึงตึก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 แห้งๆเออ
แอบว่าท่านเอาลงซ้ำอันนั้นรัด ลงแนวคิดนั่นว่าท่านเอาลงซ้ำ
อันนั้นเด้
อันนี้หันเขาก็ถึง
ไปไปอูมันเข่าโหลดไป
เอาของกิน
โอ้ป้า
มาแล้ว
ไปแล้วนะเด้แน่กินแล้วนะจะมาบ้า
อันนั้นแล้วจังหวะนั้นก็แนวกินนั่นบ่ท่านเอาลง
มาตัว
พี่พี่นะ นางช้างพูดนะ
เอ
โอ้
ออยู่ที่ไหน
เสียกับเซงสวัสดีจ้า
เออเออ อ่ะ
นั่งนี่แม่ มามาแต่บ้านหรือ
มา
มาแต่บ้าน
พาแม่มา
มา มาเล่นพาแม่มาเที่ยวสิ
โอ้พาแม่มาเที่ยว
<laughs>
อ่าเก็บขึ้นคอเลย
ของแม่
เออ
ของแม่ร้านหยาดเอาน้ำแม่มันก็เลยเอามาใส่ไว้ก่อน ป้าเธอเนาะนอนกินแบบสี่
มากินเป๊ปซี่เสียกับซี่เลี้ยงเป๊ปซี่ทุกคน
อืม
อยู่แต่พระเจ้านี่บอก
แม่นอยู่นี่แหละ
แต่ว่าเมียมีเมียมีลูก
เออมีเมียมีลูกแล้วแหละ
แต่ว่าอาม่าอยู่น้ำเลย
เออเมียอยู่ในห้องนั่นเอง
เออ
เออ คำแซงตกลง
มีมีลูกแล้ว ยัง
ลูกมีผู้นึงเลยเด้ลูกอยู่ในห้องเลย
เออบ่ทัน บ่ทันได้อันนั้นเนาะบ่ทันได้
ว่า
จักเดือนแหละสองเดือนสามเดือน
ต้มพี่
ยังบ่ทันมีลูกโอ้ Khamseng พามาเที่ยวบ่แม่
สิไปห้องมองแม่
อ้าวเป็นยังแม่
มันบ่ม่วนเลยแหละ
กินข้าวกินน้ำเนาะพี่น้องเนาะซื้อของกินหิวข้าวหิวน้ำนึง
มาทีมงาน
จังนั้นจังซี่อะนะ
มามื้อนี้เลยก็มื้ออื่นมันกลับ
อืมมื้ออื่นน่าจะได้กลับ
หมอแม่ว่าบ่ได้มาบ่หมอนี่
นะบ่
อ่าบักที่
มันสิย้านบ่ เอาถูกก่อนถูกก่อนถูกก่อนก่อนถูกเด้
ถูกกองไว้ถูกกองไว้
ถูกแน่พี่น้อง
แลนซ้ำอยู่เหือน
อื
ถูกแน่นางได้ดีห่าห่า
ม ความคิดดื้อ
โอ้โหมันก็เอชิมิน
อาโก
เย็นไปสิ
โอ้
บ่เคยเห็นเลย
โอ้
ไปไปแต่งกินกินข้าวไปมาล้างบ้าน
ไปเริ่มไปกินข้าวกันแล้ว
ถูกว่าให้ถูกกอง
ตาเธอ เสียคำสีเป็นจะได้เดือนนี้ นี่ข่าวว่ารุ่ง
สบายดีเนาะ
อืม
เก่าแล้วลูกลิงไปซะ
บ่ได้ไปใส่บ่มื้อนี้
มาหาก็มาแต่ไปพาปะตอยไปวัดภูจำปาสักเลยครับไปส่งเพิ่นขึ้น
เอ
รถเมื่อ
อ เมื่อเมื่อไรเมื่อมื้อนี้
เขายัง เมื่อแล้วกูบ่ได้ไปพาเขานักเรียนพนักงานมาพักอยู่นี่
หมอนี่แล้วก็เมีย
ดีซุกไปส่งอยู่ช่องเมง
น้องสาวเนาะอยู่เนาะ
อืม
ถ่ายอยู่เพื่อน ช่วยซุกยังมานี่
เออ เอาสุกบ่ทันได้มา
พี่นั่งแม่มานั่งพี่นั่งอยู่ทางอยู่ไหนวะ
โอ้ยังไป เป็นกระตุกจะอาบ
มามามา กินข้าวอยู่อ่าพี่น้อง พร้อมหน้าพร้อมตาเนาะบัดนี้อ่าโธ่ คิดว่าคิดว่าสิเอาเมื่อบานแล้วได้
ตึก อ๋อพันเมื่อเมื่อทิศนี้บ่ได้เมื่อเนาะพี่น้องพาน้องสาวไปถ่ายอยู่
ยังบ่ทันได้ บ่ได้เมื่อ
สนามสมบูรณ์
เออ
เออ
อ้าโธ่
เมื่อเมื่อบานเมื่อยามแม่ใหญ่พี่น้อง
เออเห็นอยู่อันน้องโปกี้อ่าเอาลงคลิปเนาะ
เออ ไปกวดมาแล้วบ่นี่
อ๋อ
เออมือเพิ่นว่าไปกวดแล้วเนาะ
ยินข่าวว่าน้องโปกี้กำลังมาแห่งนั่นเนาะช่วงนี้เนาะฮอต
กำลังมา
กำลังเป็นดาวของ YouTube ประสัน
เออ กำลังดังนะพี่น้องเนาะเป็นน้องสาวของคำไว้คนโกพี่น้อง
เหี้ยมัน
ซีโยบันทายไม่ได้โกไปหาเงินสิใส่บ่อึดไป
บ่มีพี่น้องเอ้ย สิใจบ่อึด
อ่าสบายดีพี่น้องแต่ละผู้ละคนเจ้าก็เว้าแน่
อืม
กินข้าวเพลบ่นี่
กินข้าวเพน
อืม
อันนั้นแม่
ท่านได้กินข้าว
อันนั้นแม่
สบายดีพี่น้อง
เอออันนี้หัน แม่เฒ่าของ ของอ้าย
อ๋อ
เอื้อยใครจะเว้ากับพ่อนี่เอื้อย
เออก็เอื้อยแหละคันเอิ้นตามอันนั้นก็เนาะ นี่ก็หลาน อันนั้นก็เมีย
อันนี้ทำไม
มื้ออื่นจะไปหาทอ
ฝนที่ตกแล้ว
บ่แม่นสิไปมื้อนี้
เฮ้ยอันนี้เบิ่งเจ้า
ทอกำลังลงมา
เอาเหอะ
ไอ้กะลานสบายดีกล่องแน่
อืม
แน่น้อย
มันสีซนมามามา
สบายดีกล่องแน่ไว้
บ่สนนะ อืม
มา
เออสบายดี
เอาไหม ไปกินกันแกงหน่อไม้วันหนึ่งครับ
มาเด้อมาเด้อ
อีแม่มานั่งแม่เลยมานั่งพี่
จักแหน่
ลากันยังมาพี่ ยังมาพี่
บางแล้วนี่มาส่งอ้ายเนาะ
มานั่ง อืม มีแต่แนวเนาะพี่น้องเนาะแต่ละมื้อ กินข้าวกินน้ำพี่น้องเนาะเสือ เนี่ยต้มเครื่องใน
กินแม่ลูก
ลูกกินแล้วลูกกิน
คือสิยากว่ะ
เจ้าก็เครื่องในแม่ค่ะง่วงด้วย
เดี๋ยวในง่วงนี่แล้ว
เห็นลงคลิปผ่าผ้าเว้ย
อืม
มาเด้อมาเด้อ เอาเลย
มากินข้าวลูกกินข้าว
อ่าในข้างหน้า
มามามา
มามาเลยถึงหมอ
สวัสดีพี่น้องเนาะทักทายสวัสดีเอฟ
นะบ่ทันได้ไป
ซี Khamseng เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องคำสีบันพีนเนาะ
บ่ทันได้ไป เอิ้น
คลิปคลิปใหม่บ่เนี่ย
โอ้
คลิปใหม่บ่เนี่ย
เก่าแล้วเนาะ
เออคลิปใหม่
คอได้บ่นี่
โอ้แม
จะคล้องเขาอยู่อะไร
่
ปาโต
คอ
สาวมาใช่นี่ฮะ อ่าสาวบนบึงคามมาตัวเฮ้ย
อย่าไปยิ้มนะ
เอ้ย
อืม
ปิดซ้ายปิดขวาแล้วบัดนี้
เกินผู้บ่าว
นั่งดีๆนั่งดีๆลูก
ลานบ่
มาแล้วก็เมื่อบ่มื้อแรง
ลานสาวคำแสง
หลานสาว
ลูกอ้ายเพิ่นอยู่ไทย
เมื่อมื้อแรงบ่
เออ
มาอื่น
ซื้อจะได้เฮ้ย
เอิ้น
ฮะบอกบ่าวบ้าง
บอกบ่าวเบิ่งหะ บอกดีๆ
อ่านผู้สาวนี่เฮ้ย
นางกองแก้ม
อายแล้ว
ยังบ่เกิน
บอกไว้นางกอง
สาวกอง
ผู้บ่าววันนี้
แก้ม
แพง
เอ๊ะ
บอกดีๆบ่ต้องสิเฮ็ดจังซั่นจังซี่
อืม ว่าเบิ่งลูก
ซื้อหยังล่ะบอกบ่าวบ้าง
ใช่แม่จะบ่มาบ่
ฮะ เขียนห้องไหนล่ะนี่
หมอหมอนี่บ่ย่านไฟหรอหมอนี่
พี่น้องปหนึ่ง
งานไว้
โอ้
เฮ้ย
มีผู้บ่าวแล้วบ่จักอันนี้นะ
บ่มีดอก
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะยัง โอเคซื้อจะได้ตัว
จะเปิดว่าพักกระตู้ตัวนั้นมันก็แล่นลัด
อ่า มาบอกฮอดซื้อเฮ้ยบัดนี้ มาลิ้นบ่แม่
โอ้ติด
บ้าอยากไปกวดน้ำข่อยเอง
ติดอ้าวกับอาเนาะ
ฮะ
ข่อยอยากไปกวดน้ำมันเป็นแขนอยู่นั่นน่ะเออ้
โอ หากมาฮอดเนาะ
แขน
หรือว่าไป
เอ
มันบ่เจ็บ
กดมาแล้วบ่
อไม่ใช่เฮ้ยโก้โก้เขาแล้ว
เวลาหายใจเจ็บบ่
เอา
โอ้
อ่ากิน
บ่ก็บ่
มานี่มาพี่
กินกิน
มีแต่มันแน่นบ่
บ่าวอ่ากินน้ำกัน
กินน้ำกันนั่นแหละ
กินกินกินไหมฮะนั่ง
เนี่ยนะเออหายใจ
ได้เลยบ่เนี่ย
เขาอิ่มแล้วกิน
ฝืด
โอ้
มาอย่างหากมาแต่บัดคู่เขา
บ่ไอบ่
บ่
มีแต่ไอหายใจฝืด
บัดมันอยากเป็นก็เป็นมันอยากเช่าก็เช่า
ให้นั่งไกลบ่าวมา นั่งนั่งนี่ไว้นั่งกินข้าวไว้มาพี่
ย่าน
แล้ว
พี่
ไปกวด
ย่านคำ
ก็ยังมา
เพิ่นว่า
ซีแล้ว
สิ
ฮะ
นะ
บ่ทันไปกวดเนาะ
ร้านกัน
เบิ้งเบาสินั่งทางหลังมานั่งพี่ไหม
ตอนนี้เนาะ
ไปกวดแล้วเธอนึงคนว่าว่าดีหามัน
มากินไปมา
เอาข้าวกินข้าวกันไว้
ตึงหามันคุณ
อืม
แต่ก็ไขมันน้ำ
เมื่อย
เอ้ยน้องกันมาสองคนนี่
หุง อ่า ตำเปลือก
หืม
คนละ
อ๋อ
แม่คนละพ่อ
เออวันนี้มีไอา
ลูกเอ้ยลูกน้อง
ลูกเอื้อยลูกน้อง
ยเนาะคนหนึ่งเนาะ
เอื้อย เอื้อย
ลูกเอ้ยลูกน้อง
บุญหาเอื้อยหมอนี่
มีเอื่อยเนาะ
อืม
ว่าง
ปะให้ชาวปอน
เจ้าแม่โหลดมาแต่เพ้อหันกินแต่ตอน
มาแบบสะพายได้ Khamseng
สบาย
บ่ บ่ได้ ส่งข่าวว่าสิมาเด้อ
เดี๋ยวมาจอเบิ่งเนาะว่าเซียวเอ็นยังอยู่นะ ว่า
เอามามือได้มาแสง
ว่าหกคือเก่าบ่มากก็หกคือเก่าอีกพี่น้องเนาะ
โอ้ละเอียด
โอ้ยพลอยกินเขาแล้วว่าจีทอดว่าจีเนียนจีจักเครื่องคาลิผมหีกี
มากก็เต็มเลยพี่น้อง เก็บไปค่ายเลยมาคือ มันชุกเบิดเลย
เข้าสื่อที่
ลงตลาด
ตุ่มตับ
แม่นอนนี่แล้วนอนนี่บ่บ่เลย
บ่
นั่น
ไปเอาหาเอาผ้าห่มมาด้วยสิ หาที่ผมมาไว้ผม
อยู่ไหนเด้บ่ได้มาซ้ำเนาะ อยู่ในกระตุก
ผมแม่แม่เอามือบ่เลย
มาหอคอยอ่ะ
แม่ไก่เอามือบ่เลย
แล้วเอาเมื่อมาแล้วไปห่ม
มาเมื่อเมื่อไหร่
ฮะ
บ่นะ
ของอีแม่ยังยังในคอยแม่
เราเมื่อไปเลยปะ
จัก
ผ้าห่มเอามือมาเลย
จะเห็นอยู่ไส
เห็นอีสังแล้วบ่ข่อยนี่เห็นอะไร แล้วมือตะวานมาซื่อ
โอ้
คือว่ายังอยู่คอยแม่
เครื่องแล้วก็เมื่อไปเลย
ยังแต่ที่นอนนั่นแหละ
เครื่องมันจะเอามาแต่เรื่องเอากะเมื่อมาละ
ที่นอนบ่แม่นที่นอนบ่แม่นของเรา
เอาเมื่อบานเลย
เจ้าของที่นอนนั่นอยู่หันเขาน้องซุกได้มานอน
เข้าไป
ที่นอนพวกเจ้าแต่ว่า
เอาแต่คอยแม่
แต่ของอีเมเบิด
บ่
บ่มีของพวกข่อยจักหลีเลย
หัวจริงบ่ได้ยานแม่ยานไม่ค่ะ มันบ่แม่นหรอกว่า
มั่วบ่
อืม
อืม
หานแม่หาเฮือนได้บ่งูเราบ่ตัวหรอก
อืม
เราบอกความจริงแล้วแหละ
คนจริงเนาะ
แถมยัง
ป้านี่ก็บ่
นะ
แม่ให้บ่อึดได้แม่
เคยกินกินเอากินกินกินลูกยับเขากินน้ำกัน
กินข้าวกินกินกิน ชิมเบิ่งก่อน
เออกินบ่
ปอดบ่จัก
อิ่มแล้ว
กินเป็นโมเชียนะ
ปอดบ่
บอดมัน
เออ
กินมาอย่างนี้เขาก็หาก็มาแต่วัดผู้
มากิน
เออเออกินแล้ว
มาฮอดเฮือน มาฮอดไปหนึ่งบุรีคำแซงมา
กินก็กินจากบาทจากไรเนาะ อืม
ไปลินบ่
พา
เออ
ป้าไป
เราเราไปแวะวัดภูมาแล้วก็เมื่อเลย
ฝนบ่ห้
โอ้ยจะฉันมากินเขาวเก่งแท้
บอกปลาต้อยบอกอายต่อ
เกือบตายคืนนี้นอนอยู่คนละแจ้
ำจะได้
เอ้าเมาก่อย
นี่
เจ้ากี้ไปซื้อก่อยข่อยเบิ่งพากันนอน
เล่นอยู่เข้าไปอารมณ์
เอาก้อย
เออ เกือบตายเองกว่า บ่มีไผช่วยไผเลยนะ
เมา กินไปกินมาเมาก้อยพี่น้อง
กินแม่ไหนยังเข้ามาไว้ยังบิดซ้ายบิดขวาอยู่นี่
ไปถือก้อยแล้วมาเห็ด
อ้ายผู้บ่าว
มากินน้ำพอแม่
กินแล้ว
เลยนี่เห็นนั่นนั่น
บอก
กินไล่เติบเลยได้อิ่มเนาะ
ฮะ
เห็ดอะไร
แจ๊กไปมึงอะ
กิน หนึ่งมากก็กินโลด
เขาหนึ่งอยู่ตลาดเขาบอกว่าเขาใส่บักพร้าวอิหยังคักแน่เขาหนึ่งเรียบร้อย
เขาอันนั้นแล้ว อันนั้นเขาอัน
อืม
เอามา
เขาเฮ็ดเป็นกล่อง
นั้นบอก
กิน
ขายนั่นเด้
อืม
เขาเฮ็ดมันบ่เป็น
แต่มันบ่จืด
อืมบอกว่า
สิแม่น
เมา
อืมบ่จืดก้อยบ่จืด
โอ้ยเมาบ่จักตาย
อันนั้น
เออ
เมาก้อยบ้านคอยก็เมา
อยากขี่อยากหาก
แม่น
ก้อยคือกันเลย
เออ
หักแตกหักแตกนึงวะ
เจ็บหัวเจ็บหาง
เจ็บหัวขึ้น
อันอยู่บ้านเฮาหันเขากินกับปู
เออ กระปูแกง
คันเมาก้อยหันกับปูได้แก่
ผู้สุกบ่บ่ดิบ
กับปูดิบเฮานี่
อืม
กระปูหน้านี่บ่
กระปูชุกอะไร
ปูหน้าเฮา
บิบิกินแล้วก็
กระปูหน้า
จี้กินอือ
ยำกินโลดกินอันนั้นมัน
เมาเบื่อคันขากะกินกระ
กินอ่อง
อืมไม่แต่กระปูหั่นแหละ
ปู
อืมอืมอืม
บ้านคอยก็บ้านคอยก็หลายคนเด้
แต่มากับบ่ลองเบิ่งมันยังมีแผนอยู่แต่ว่า
เมาก้อย
ก้อย
บ่แม่นแล้วอยู่ตลาดจังเฮาบ่ได้เนาะ
เฮาบ่ฮู้
จักหมู่เฮ็ดจังได๋จังได
จะมาแล้วจะก็ลองใช้ไพ่อันพิมพ์จ้ามันแตกปกปักปากอยากกินผู้
อืม
บ่
ทาดอ่อนเมาอืม
อืมเมาบ่สามยังวะ
อิ่มบ่อิ่มแล้วบ่
ค่อยกินเขาจะเฮ็ดหยังเขาบ่ได้ดอก
โอ้
บ่ดีเขาบ่เมาดอกเขาบ่ได้สิเมาหยังง่ายๆ
ย เจ้าก็เมาคือกันไอซีจะเบิ่งโลดบ่เสือคันจะอยู่นำผู้ข่อยอำลำนำกันโลด
ไม่เนี่ย
อืม
อืมนี่ผู้นี้
เมาเบิดบ่
เมาเบิดชาม
กูยังบ่อยู่
จนสิตาย
ตัวละถามมึงมึงบ่แข็งแรงกูบ่ได้
โอ้ยจะลองแม่บ่เสือ
ก็คือกันนั่นแหละนี่นี่ไปไล่เดียวขาดเป็นสีมุม
อืม
มันเป็นวิ่ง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 โลดได้แบบครึ่งตัวเองบ่อยู่โลดได้
อืมเออ
ก่อนมีแต่รีเจนซี่เท่านั้นสิสิเอาเขาลง
เจ็บหัวเบิด
ก็แนวนั้นแหล้วเมาก้อย
ปวดหัก
มันเป็นอุ่นๆในท้องเฮานี่
อืม
น้องสาวหั่นจักเท่าใดเทื่อนี่ยังบ่ทราบมันกินหลายกว่าหมู่
ไป
คือว่ามิน
อืมกินกิน
อิหยังปอดนำบ่
อืม
บ่อยาก
เรากินยาก
ก็ได้มาฮอดปากเซแล้วเนาะพาแม่เข้ามาเรือน
คืออยู่บ้านเอง
อันนี้ติอันนี้
มา กินข้าวกินน้ำพี่น้องว่าสิกินอยู่นอกหั้นแหละมันบ่มี
ใช่
จะเกเป็นอะไรป่า
บ่อน มันยามแลงอะนะมันค่ำแล้วเนาะ
บ่ได้เลี้ยงบ่ป่าเนี่ย
บ่นา
เขาบ่มีบ่โต๊ะตั่งของกินก็บ่ค่อยมีแล้วพี่น้องก็เลยว่าแวะซื้อเอาแล้วก็เข้ามากินอยู่ในเรือนเนาะ
นะจะเรื่องนั้นมันเป็นแบบ ตะโกดนั่นแหละ
จะกินอิหยังเลย
พ้อเซยพี่น้องเนาะคิดว่าสิบ่พ้อไผเลยคิดว่าคำไว้นี่เมื่อแล้วคิดว่าคำซี่ยังบ่ทันได้มาแต่ไปไปพุ่นเนาะไปนำทีมงานคิดว่าสิบ่พ้อไผซ้ำพี่น้อง
มาว่าว่าสิเมื่อแหล้วเนาะทุกคนแต่ก็อยากให้ส่องน้องน้องสาวมันผ่านก่อนแล้วค่อยเมื่อ
เออบ่ทันได้ผ่าน
น้องสาวเมื่อเออน้องสาวผ่านแล้วจึงเมื่อบัดเดียว
บ่ทันได้ผ่านบ่
ยังเลย
ยังชั่วโมง
ชั่วโมง
ยังเท่าใดเบิ่งแล้วบ่
ยังอ่าได้ตอนนี้ได้อัน สองพันเจ็ดร้อย ชั่วโมง
เออยังร้อยร้อยหนึ่งยังพันหนึ่ง
ยังร้อยปลาย เออยังพันปลายยังพันยังพันอันพันสามเนาะ
พันพันหนึ่งนั่นแหละพันนิดๆ
พวกพวกวีสามเขาจะวีสามเนี่ยเขาจะบวกเตะกันแน่เลยเด้อพี่น้อง
เออ
มันใกล้พอทำแล้วก็
เสื้อมัน
เฮียนใกล้นิดนึง
ไรเหมือนกัน
ไม่ใช้ว่าลูกคนหนึ่งใช้
ไม่คิดตัว
นี่แหละลูก
เดในท้องมันเดือนกลัวสองเดือน
ตัว
ให้ Khamseng เอาก่อนไปแล้วแม่เอ้ยลูกนะ
คุณเลือกก่อน
เอาช่างบ่ทันมีแม่ช่าง
เออนะ มีน้ำยาแล้วหมอนี่ เอาแม่แม่เท้า
บ่ทันมี
แม่เท้าอยากอู่แม่เออแม่อยากอู่หลายล้านนะ
บ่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 
อืมปวดหัวมักเลยพ่อ
ถาคำชี้พูดแล้วเนาะพี่น้องถาคำชี้เอาก่อนแต่คำใบกับ Khamseng ก็เอาลำลัง
กูแตงออกแตงออกแล้วกู
กูเพิ่งใน
เอาละบ่
พวก
เอาละบ่เมีย
โอ้
เอาไข่ไว้หลายบอนเลย บ่ได้เอาแบบว่านั่นนะ
มันปะสองสามคนเหรอ
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวนี่สิ
เอาปะเอาปะนะแต่ว่าบ่มีต้นต้น
แถวอยู่
นะใครแบบบอลมัน
สิเอาบริต้น
ผู้มัก
เขาผู้มักเฮาแล้วบัด
สิเอาไอ้ต้นผู้ทั้งอยู่สวรรค์หันพี่น้องเนาะ
อีแม่แนมยากแล้วพี่น้อง
อันนี้มันกวนตีนกูแล้ว
โอ้ยอกแบบยังบ่ทันมีเนี่ยเนาะฮักมีผู้สาวซื่อๆบ่ทันมีผู้มีเมีย
กำลังมีผู้สาวเลยเกิดมาพวกมีผู้สาว
ยังบ่ทันมีทางยัน บ่กุ้มบ่เกลือเขาก็เลยว่าเบิ่งไปก่อน เอามา
นี่เด้ปีกมัน
ให้เขาถูกมาเขาถูกผู้เดียวซะยามัน
เบียกชุบไปในบ่ค่ะวะ
กูได้บุกลุ่มกูยังเอาเลย
เรื่องข้างๆมัน
เลือกจนเมื่อย
คนทำบ่คือกันนะ
บุกลุ่มก็เอาเลยเลย
เลือกจนเมื่อยเป็นยังไง
เนาะ
กินกันเดี๋ยวบ่เกลือคืน
เดี๋ยวเขาจะอุ่นมันสิ
เอามันเครือคืนมันเครือคมแล้วพี่น้อง
มันเอาไข่เลย
เมื่อ
ไข่เข้านี่นะฮันแม่นบ่ มันบ่แม่นเข้านะ
มันไปใช่แหละ
เนี่ย
อืมระวังได้ใกล้ไปพุ่นแล้ว
นั่นไข่เทานั่นไข่ธรรมดา
เอ้าพี่น้องบ้านนี้ก็จะได้อำลาพาจากเนาะ
เปล่านะ
ต่อไปก็ มักเทื่อว่าสิพาแม่ไปย่างหางเนาะพี่น้องครั้งแรก แต่ว่าแม่เพิ่นย่านเพิ่นเมื่อยเนาะก็ย่านบ่ได้ไปบางเทื่อก็ไปบางเทื่อก็บ่ได้ไปพี่น้องเนาะ ต้องถามเพิ่นก่อน
อยากเลยเด้เอาผู้น้อยมา
เออ เจ้านี่ขึ้นยากแล้วจะยังไปใช้กันยากบัดนี้
บ่คันว่าคันว่ามาน้ำข่อยก็ถาม
มื้อแรก มื้อแรกเธอมีแผนจะเช็ดยังได้อ้าวมื้อแรก
ไปปาร์ตี้เหรอ
แน่ ข่อยสิพาผู้ดีเลยสลัดมาเนาะข่อยสิพาน้องปุกีไปเที่ยวนำกัน
เออน่ะน้องปุกี้ก็บ่ได้ออกมาเนาะโอ้ยกำลังฮอตเลยพี่น้องเนาะ
เอาเลยเรื่องนะชิปุ่น
กำลังฮอตพี่น้อง
ปุกี้เพิ่นได้แม่น้องสาวสิปิดคลิปแล้วก็ยาเท่าเอาไว้คลิป
อะ เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ มัน
เอ้าน้องรัด
อันนั้นยากแน่
คนดอก
บ่มักเจาะไข่แดงเนาะ เจาะมาลายเลย
ลงมาได้
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะกับ
เศร้าเลย
อำลาพาจากเด้อพากดไลค์กดแชร์เลยพี่น้องบ๊ายบาย